สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Massu Mind Channel ค่ะ วันนี้มัสสุมายจะพาทุกคนมากิน dokkitopokki กันที่ Passion Destination ระยอง
น้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้ม
ทานเล่น
ทานเล่น อันนี้ของโสด และอันนี้ก็คือของเราเอง โอเค ไปตักอาหารกัน ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก เขาบอกสูตรโรเซ่สูตรต้นตำรับ สูตรเผ็ดร้อน เด็กเด็กดูดูดูจี เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเป็นสูตรเผ็ดร้อนนะคะ ลองดู เขาบอกว่าอันนี้สอง อันนี้สอง แล้วก็ ต๊อกโม อันนี้ก็เป็นเจ้าซอสที่เราผสมมาได้เมื่อกี้นี้นะจ๊ะ สามชั้นค่ะ รวมๆไปก่อนเนาะ ได้เวลากินแล้วค่ะไป โอ้ยงง ซอสสูตรเด็ดเคล็ดลับ เผ็ดระดับ10 ไม่รู้ว่าจะกินอันไหนก่อนตักอันไหนก่อนอันไหนหลัง ให้มันง่วนๆหน่อยปะ หรือว่าเอาซอสเพิ่มไหม
เดี๋ยวหน่อยนึงแป๊บนึงให้เดือดก่อนเดือด
อร่อยมาก ถ้าเกิดเราอยากได้เผ็ดกว่านี้เราก็เติมได้
ก็ต้องเติมน้ำซอส
แต่มันก็จะง่วนไปเรื่อยๆนะ
ไปอาศัยเราดูหนังเกาหลีกับ Netflix มาเรื่อยเราก็พอจับทางถูก
<laughs> นวัตกรรมมากเลย เนี่ย
เพราะมัน
<laughs> ที่จริงเรากินแบบนี้ก็ได้นะ ช้อนส้อมมันก็ได้ขนาด
ได้ แล้วจะกิน
อร่อย ทุกคนไก่อันนี้อร่อยมาก ขนาดเป็น appetizer ยังอร่อยเลยอ่ะ รส ไปไป ขอบคุณค่ะ ต่อหม้อสองแล้วนะครับ
น่าจะจบที่หม้อนี้เราไม่ไหวแล้ว
แกงกะหรี่ ควันเยอะมากเลย แต่กลิ่นมันขึ้นนะหอมอะชอบอะ
ก็ใช่ไง
อ๋อไม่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 
ต้องเบาเบาเบา
ไม่แล้วไม่
เบาหน่อยเบาหนึ่ง
แล้ว
มันเริ่มร้อนแล้วกินเลย
ไม่ ไม่จริง ยืดไปถึงโลกหน้า ต่อหม้อสองแล้วนะ เรามาดูกันว่าจะกินได้ถึงไหน อ๋อ หอมแกงกะหรี่อ่ะหม้อเนี้ยเพราะว่าเราแอบใส่แกงกะหรี่นิดนึงดีดีมากดีจริง นี่ลองกินเตามุกกี้มันม่วงนะคะ เหนียวเหนียว หอมมันม่วงอร่อย ดีมาก พี่บอก
เอาไม่ทำเร็วยกแล้ว
ร้อนยังไม่กิน อ๋อ ร้อนอ่ะ อร่อย ข้างนอกมันเหนียวข้างในมันมี เหมือนแบบผักเหมือนแบบ แห้วเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะกรอบๆอร่อยมาก โอ้โหสำหรับร้านด็อกกี้นะคะ อร่อย อร่อยมากแล้วก็อิ่มมาก ไม่ไหว buffet เยอะอาหารเยอะทุกอย่างเยอะมาก appetizer ดีมากนะคะ